สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 21 กุมภาพันธ์อยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับลิเวอร์พูลนะครับเมื่อคืนนี้โดนมาดริดถล่ม 5-2 มาดูรวมประเด็นร้อนกันหน่อยนะครับแล้วก็หลายฝ่ายบอกว่านี่มันจบยุคทองของลิเวอร์พูลแล้วนะครับลือกลุ่มทุนสิงคโปร์สนร่วมลงทุนลิเวอร์พูลติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smart Mat นะครับสวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินพื้น SPC Smart Mat วัสดุเกรด Virgin ปูพื้นได้แข็งแรงทนทานหรูหราและยังมีขนาดที่เหนือกว่าแบรนด์อื่นด้วยความหนาถึง 6 มิลลิเมตรทนทุกสภาวะกันเชื้อรากันปลวกกันน้ำ 100% ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงมีให้เลือกมากมายครับลายต่างๆนานานะครับรับประกันคุณภาพ 15 ปีใครสนใจนะครับ ซื้อสินค้าได้ที่ Home Pro กรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร 063 208 1188 นะครับ รวมไปถึง Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขาต่างจังหวัดมี3สาขาด้วยเช่นกันสามารถโทรสั่ง Delivery 02-105-455 การันตีความอร่อยนะครับ โอ้ขออภัยนะฮะถ้าเกิดว่าคลิปนี้ แบบ การพูดมันจะแบบลิ้นพันนะคือตอนนี้ผมจะน็อกอยู่แล้วฮะ นะก็ดูบอลเมื่อคืนเนี่ยนะครับไลฟ์สดแล้วก็ยังไม่ได้นอนเลย นะก็รวบรวมประเด็น หลังเกมมาฝากเพื่อนๆนี่แหละแต่ว่า มันง่วงมากฮะนะที่ผมจัดอยู่นี่ประมาณ 7 โมงฮะ ก็ถ้าเกิดมันมีลิ้นพันเนี่ยมีแล้วเนี่ยขออภัยด้วยนะฮะ อ่ะ โอเค อ่ะผลการแข่งขัน ไม่ต้องมาเล่ารายละเอียดเยอะเนาะเกี่ยวกับหลังเกมไปดูในไลฟ์สดได้ไปดูในไลฟ์สดย้อนหลัง ได้นะครับก็พูด รายละเอียดไว้หมดแล้วอันนี้เรามาดูอื่นๆดีกว่าที่ผมนำมาฝากเพิ่มเติมก็คือมาดูบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปนะครับ หลังเกมแกพูดอะไรไว้บ้าง นะ อย่างแรกเลยนะครับแกบอกว่า อาการหาวมาแล้วขอไปนะเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยคล็อปเขาก็บอกว่า บ่นไปที่ เราควรทำเกมรับ เล่นเกมรับให้ดีกว่านี้ ไล่ตั้งแต่ลูกแรกเลย ลูกแรกที่วินิซิอุสจูเนียร์ยิงไล่มาเป็น 1-2 เนี่ย โอเคยิงสวยใช่ไหมวินิซิอุสจูเนียร์แต่ว่าเรา ตรงนั้นน่ะเรามีผู้เล่น 5-6 คนน่ะเนี่ยครับเดี๋ยวเปิดภาพประกอบกับสิ่งที่เขาพูดนะเรามีผู้เล่น 5-6 คนแต่ว่าไม่มีใครหยุดวินิซิอุสได้เลยทั้งที่มันควรจะมีคนที่ยื่นขาเข้าสกัดเข้าไปเบรกเข้าไปทำอะไรหน่อยแต่ไม่มีใคร ปล่อยให้วินิซิอุสตัดเข้ามาแล้วก็ปั่นเข้าไปลูกนี้ นะ แล้วก็ในลูกอื่นๆลูก2ที่โดนตีเสมอ 2-2 ลูกโดนนำ 3-2 ลูกโดนนำ 4-2 ลูกโดนทิ้งห่าง 5-2 ทั้งหมด เป็นมีความผิดพลาดของผู้เล่นลิเวอร์พูลมีความการเล่นผิดพลาดที่อยู่ในนั้นทั้งหมดเลยนะครับเขาบอกภาพรวมครึ่งแรกเนี่ยก็จริงๆก็ทำได้โอเคทำได้ดีเลยแต่ก็มีหลายช็อตที่เราเริ่ม คิดช้าทำช้าไล่ตามพวกเขาได้ไม่มากพอ อย่างไรก็ตามนะครับอย่างน้อย เราต้องเล่นให้ได้ระดับในครึ่งแรกถ้าครึ่งหลังเราเล่นได้ในระดับครึ่งแรก เราก็คงไม่แบบเละเทะขนาดนี้นะ แล้วก็เนี่ยแหละเกมนี้มันเป็นเกมที่ผมได้เห็นอะไรหลายอย่างเลยนะครับคล็อปก็บอกโอ้โหเราต้อง เรียนรู้จากเกมนี้เลยจริงๆนะ เบื้องต้นเนี่ยคล็อปบอกว่าการโดน 5-2 เนี่ยมันก็น่าจะจบแล้วล่ะนะ ไม่น่าที่จะ เลข2ไม่น่าที่จะ comeback ได้มันค่อนข้างยากและเลข2ไปเล่นบ้านเบนาเบลด้วยไงซานติโกเบนาเบลนะซึ่งผมก็คิดว่าอันเชลติก็น่าจะคิดแบบนั้นเหมือนกัน น่าจะคิดว่าเกมนี้จบแล้ว แล้วก็ ยากนะฮะการแต่ว่าคล็อปก็บอกว่า นัดแต่ยังไงก็ตามเกมเลขที่2เนี่ยก็จะพยายามเล่นอย่างเต็มที่เพื่อไปเอาชัยชนะที่ซานติโกเบนาเบลให้ได้ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยอันเชลตินะผมไปดูบทสัมภาษณ์แกมาแกก็บอกว่าโอ้ยังประมาทไม่ได้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ดี อันเช่บอกลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ดียังประมาทไม่ได้เลขที่2ต้องเล่นกันต่อ อ่ะ ก็ ยังอันเช่บอกยังไม่จบนะฮะอ่ะ ซึ่งคล็อปก็บอกเดี๋ยวไปลุ้นนัด2ต่อใช่ไหม นั่นแหละครับ และนัดที่2เนี่ยสำคัญมากๆเราจะต้องเรียนรู้เลยว่าหนึ่งสิ่งคล็อปย้ำเลยว่า ทุกๆการบุกของเราต่อให้เราทำประตูได้ใส่มาดริดในเกมนัดที่2ทุกๆการบุกของเรา จะเสี่ยงต่อการโดนโต้กลับของมาดริดเสมอเรอัลมาดริดเป็นทีมที่เล่นโต้กลับได้ดีมาก เขาบอกว่าเจอมาดริดเนี่ย โอ้โห เผื่อใจไว้เลยนัดหน้าต่อให้เรายิงได้เราก็มีโอกาสโดนเกมโต้กลับของมาดริดเล่นงานด้วยอยู่ดี เนี่ยฮะนี่คือบทสัมภาษณ์จากเจอร์เก้นคล็อปที่ผมรวบรวมมาฝากประมาณหนึ่งนะครับ สรุปเอาหัวเนื้อหาสำคัญมาเอาแล้วอาการผมค่อนข้างแย่แล้วขออภัยด้วยนะฮะ อ่ะ ต้องจบให้ได้นะฮะ ลิเวอร์พูลในช่วง7นัดหลังสุดที่เจอกับมาดริดมาดูสถิติในยุคคล็อปนี่แหละนะฮะ ล่าสุดก็ 5-2 นัดชิงล่าสุดก็ 0-1 ปี 2021 เนี่ย 3-1 โดนนะแล้วก็เสมอ 0-0 นัดชิงโดนไป 1-3 นะฮะแล้วก็ ย้อนกลับไปยุคโรเจอร์นิดนึงก็มีโดน 1-0 กับ 3-0 เละเทะฮะ7นัดหลังสุด เละเทะ แล้วก็3ครั้งก่อน2ครั้งก่อนหน้านี้ที่เราโดน คู่แข่งมายิงในแอนฟิลด์ได้5ลูกก็จะมีเกม 2021 ที่โดนอาร์เซนอลนะนั่นน่าจะเป็นบอลถ้วยแล้วยิงเสมอ 5-5 โดน5ลูกนะ แล้วก็โดนอาร์เซนอลยิง 6-3 ในปี2007 นู่นนะ แล้วอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในนัดนั้นที่เราโดน5ลูกขึ้น มีแค่3ครั้ง และถ้านับแค่เกมยุโรปอย่างเดียวนับแค่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างเดียวนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ลิเวอร์พูลโดน5ลูกในแอนฟิลด์ครับ นะฮะ วันนี้ดูกันแบบเจ็บๆช้ำๆท้อๆกันไปเลยนะฮะ ครอปประเด็นแรกจากสื่อบ้างมาดูประเด็นจากสื่อ อีสเซนฟิลเขาร่วมมาฝากกัน นะฮะคล็อปพูดไว้ก่อนเกมแล้วว่าโอ้โหการเจอกับมาดริดตั้งแต่ก่อนเกมคล็อปพูดไปแล้วนะว่ามันเป็นอะไรที่โคตรยากเลยมาดริดมีประสบการณ์สูงมาก มาดริดเป็นทีมที่ไม่เหมือนทีมอื่น มาดริดเป็นทีมที่ไม่เสียความมั่นใจแม้แต่วินาทีเดียว ต่อให้จะโดนคู่แข่งบุกหรืออะไรยังไงก็ตามพวกเขา ยังคงเล่นเกมรุกกันเป็น ทีมเล่นเกมรับกันเป็นทีมเราต้องเรียนรู้จากสิ่งนี้แล้วสิ่งที่เขาพูดไว้ก่อนเกมเป็นจริง โดนนำ 2-0 ไม่มีกระตกกระตากค่อยๆกลับมาค่อยๆกลับมาค่อยๆกลับมาสู่เกมนั่นแหละลิเวอร์พูลโดน นะครับ เอาประเด็นนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็เป็นค่ำคืนที่บายเซติกต้องได้เรียนรู้ นะแน่นอนว่าก่อนอันนี้แบกทีมมาตลอดนะครับแต่ว่านัดนี้พอมันเป็นเกมใหญ่เกมสำคัญมากๆบายเซติกนี้เล่นไม่ออกแล้วก็มีช็อต พลาดตัดสินใจจ่ายผิดจะไปพลิกเล่นยากเกินไปอะไรเงี้ย มีให้เห็นอยู่หลายช็อตเหมือนกันดังนั้นบายเซติกต้องเรียนรู้ในวัย18 ปีผมว่าทุกคนให้อภัยได้อยู่แล้วแล้วก็ แต่ขอให้เรียนรู้และขอให้แบบว่าในอนาคตเกมใหญ่ๆแบบนี้เล่นได้นิ่งขึ้น กว่านี้ นะฮะ แล้วก็ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นทุกส่วนของสนามจริงๆอย่างที่ครอปบอกนะฮะ อาริซงก็พลาดนะ ไล่ได้ทุกลูกอะนะฮะโอเคตีโบกุ๊กตัวของเขาก็พลาดเหมือนกันอาริซงเราก็พลาดใช่ไหม แต่เราไล่ได้ทุกลูกลูกแรกไม่มีใครไปหยุดวินิซิอุสจูเนียร์ได้เลย ทั้งนั้นที่ยืนกันอยู่เต็มไปหมด ลูกสอง อาริซงพลาดคำนวณพลาดออกมาเร็วไปนิดนึงอะไรก็ว่ากันไป นะครับ ลูกสามโจโกเมสมาทำเสียฟาวล์ และ โดนลูก set piece เข้าไปเอแดมิลิเตา กระโดดโขกเข้าไปก็ไม่มีใครที่จะ ตาม mark มิลิเตายืนโซนตัวเองกันหมดไม่มีใครตามมิลิเตา ลูกสี่ฉลับโกเมสเข้านะยืนหันหลังให้บอลอีก ลูกห้าโดนโต้กลับ ครบสูตร นะครับฟาบินโญ่พลาดกลางสนามครบสูตรลูกห้า พลาด พลาดพลาดแล้วก็พลาดนะครับ สำหรับเกมรับของลิเวอร์พูลนะแล้วก็โอ้โหมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะภารกิจที่แบบ เป็นไปได้ยากมากๆกับการที่เจอเรอัลมาดริดนัดหน้าอะตอนนี้ไม่มี away goal นัดหน้าถ้าเราชนะ 3-0 เอาแบบสกอร์แบบโอเคเวอร์เลยนะ 3-0 ก็ต้องเสมอต่อเวลาพิเศษ ถ้าชนะ 4-0 ชนะช่องว่าง 4 ลูกขึ้นอ่ะ อันนั้นถึงจะเข้ารอบทันที แต่ถ้าชนะช่องว่าง 3 ลูกอันนี้ต้องต่อเวลา โอ้โหมันเป็นอะไรที่แล้วไปเยือนที่ซานติอาโกเบร์นาเบลปีนี้ลิเวอร์พูล เอาแค่เล่นในบ้านยังแย่เลยแล้วไปเบร์นาเบลมันจะเอาพลังแฝงจากไหนมานะก็ นั่นแหละครับยากจริงๆโอกาสเข้ารอบ ผมพูดไปในไลฟ์สดหลังเกมว่า โอกาสเข้ารอบเหลือแค่เปอร์เซ็นต์เดียว 99% คือตกรอบ ไปแล้วนะฮะ Player Rating แน่นอนวันนี้ดิเซนฟิลไปดูกันตามเดิมนะดิเซนฟิลค่อนข้างยังปล่อยคะแนนดีนะวันนี้อาริซง5อาโน5โกเมส4ฟานได5โรเบอร์สัน5ฟาบินโญ่4เอนโด4ไบเซติส4กลางใน4หมด ดาวลุกเนี่ยซาร่า6กักโป5นุนเยส6แล้วก็ที่เหลือก็ตามนั้นนะย่ำแย่นะครับจริงๆบางสื่อให้น้อยกว่านี้เกรดบางคนนะ โกเมสบางสื่อให้1นะครับ อ่ะมาดูความเห็นจากโลกออนไลน์จากแฟนบอลกันบ้างเขาบอกว่า end of cycle confirm นะแฟนบอลแล้วก็นักวิเคราะห์แดนเคนเนตนะครับบอกว่า โอ้โหมันเป็นความไม่แพ้ที่ยับเยินจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับ end of cycle อ่ะจบ วัฏจักร สำหรับใน ยุคทองลิเวอร์พูลอันนี้ มันต้องสร้างใหม่อ่ะเอาง่ายๆมันต้องสร้างใหม่แล้วก็หลายคนก็บอกว่ามันง่ายเหลือเกินกับการที่เราโดนมาดริด อัดนัดนี้มันเละเหลือเกิน นะครับ เอ้ยมันเละจริงๆนะ มาดริดเองเขาก็มีโรยลามีนู่นนี่นั่นแต่เขาก็ไม่เละถูกไหมเขาก็ยังเก่งอยู่ อ่ะมาดูที่ความเห็นของกูรูกันบ้าง ในรายการ CBS Sport นะครับก็มีทั้ง เขาเรียกว่า เทอรี่อองรี เจมี่คาราเกอร์ นะ แล้วก็มี จริงๆมีแมการิชาร์ดด้วยนะอ่ะผมเปิดให้ดูคร่าวๆว่ามี3คนที่จัดรายการนะครับก็เป็นอดีตนักบอลทั้งหมดเลยเอาคาราเกอร์ก่อนอันนี้เด็ดมากครับคาราเกอร์นี่ออกมาโจมตี แนวรับกองหลังลิเวอร์พูลเลยว่าโอ้โหแย่มาก แล้วก็เนี่ยมีการสวนกลับฟันไดด้วยเล็กๆน้อยๆนะฮะ คือ โอ้โหคาราเกอร์บอกว่ามันเป็นอะไรที่ น่าอับอายน่าอัปยศมากๆสำหรับเกมนัดนี้นะสำหรับเกมนัดนี้ มันยากที่จะยอมรับในการดูได้นะนี่ดูไม่ได้เลยนะ คาราเกอร์บอกว่า ถ้าจะหาเหตุผล แก้ตัวสำหรับเขาคือไม่ วันนี้ลิเวอร์พูลคือไม่เข้าใกล้กับคำว่าดีพอเลย แล้วก็ อาจจะทำให้ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมขำนะจริงๆผมไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่าครั้งหนึ่งนะฟันไดเคยพูดแซวผมขำๆแหละฟันไดแซวผมขำๆว่าผมเนี่ยไม่ได้อยู่ในทีมลิเวอร์พูลของเขาหรอกนะถ้าแบบเลือกทีมอะไรอย่างเงี้ย เมื่อ2เดือนที่แล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยผมสามารถพูดได้เลยว่าจริงๆนะผมอาจจะไปเล่นแทนฟันไดได้เลยด้วยซ้ำนะ I would take his place at the moment นะผมสามารถไปยึดตำแหน่งของฟันไดมาเลยด้วยซ้ำเล่นเนี่ยเขาคนนี้ก็เล่นไม่ดีโกเมสเช่นกันโกเมสก็ไม่ดีผมก็ไปยึดตำแหน่งของโกเมสก็ได้วันนี้เป็นผู้เล่นที่แย่มากๆคนหนึ่งผมไม่ใช่คนที่จริงๆจะมาซ้ำเติม คนที่แบบล้มลงเป็นหรอกนะแต่ว่าก็ต้องวิจารณ์ตามเนื้อผ้าผมเป็นกูรูอะนะตอนนี้นะ ซึ่งแน่นอนผู้คนอาจจะพูดว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลต้องการมิดฟิลด์ใช่ ลิเวอร์พูลถูกต้องเลยลิเวอร์พูลต้องการมิดฟิลด์แต่ลิเวอร์พูลต้องการกองหลังเสริมกองหลังด้วยเช่นกัน อย่างที่ผมบอก ทุกครั้งโอเคลิเวอร์พูลโดนเปิดแผลแดนกลางมาอะไรก็ว่ากันไปแต่พอมาถึง แดนสุดท้ายก็ป้องกันกันไม่ได้ดังนั้นลิเวอร์พูลต้องเสริมกองหลังด้วยคาราเกอร์บอกนะ นั่นจำเป็นมากๆนะลิเวอร์พูลเปลี่ยนไปแล้วจากทีมที่เคยแบบเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ รับมือกับเกมรุกคู่ต่อสู้หลายๆทีมไม่ค่อยไหวแล้ว แล้วก็หลายปีที่ผ่านมา6ตัวรุกแดนบนก็คือ3กองกลาง3กองหน้าเนี่ย ทำงานหนักมาก pressing ที่ดีมากดีที่สุดฉลาดที่สุดในทีมนึงของโลกแต่ณตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วทุกส่วนแตกเป็นเสี่ยงๆไม่ได้แบบเจลเป็นเนื้อเดียวกัน นะ ก็นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่ คาราเกอร์พูดไว้ก็ค่อนข้างเห็นภาพนะ ส่วนอีก2คนนะสรุปให้หน่อยนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเอาคาราเกอร์ก่อนเอาคาราเกอร์ให้จบคาราเกอร์ก็บอกว่าโอ้โหมันเป็นความรู้สึกที่สรุปเลยนะ เขาไม่เคยเห็นแบบ ในเกมยุโรปลิเวอร์พูลโดนถล่มคาแอนฟิลด์5ลูก 5-2 อะไรแบบนี้มาก่อน แย่มากนะ นอกจากที่คาราเกอร์พูดมาดูความเห็นคนอื่นบ้างอย่างเทียรี่อองรี นะอองรีเนี่ยคนซ้ายนะอองรีบอกว่า ประโยคเด็ดของเขาเลยนะเอาสรุปเลยนะ The end is the end of an era for Liverpool มันคือจุดจบยุคทองของลิเวอร์พูลจุดจบยุคของลิเวอร์พูลอะไรประมาณนี้นี่ก็คือหนึ่งในพาดหัว ผมพาดหัวเนี่ยผมไม่ได้พาดมั่วๆนะมันมีกูรูมีแฟนบอลมีโลกออนไลน์เขาพิมพ์จริงๆอย่างเทเรียงลีก็บอกมัน จบแล้วจริงๆต้องสร้างใหม่ นะฮะ ในขณะที่ ไมก้าริชาร์ดนะครับไมก้าริชาร์ดอดีต แบ็คขวาแมนซิตี้นะ คนขวานะ ไมก้าริชาร์ดบอกว่า เดี๋ยวผมหาไมก้าริชาร์ดไม่เจอไมก้าริชาร์ดบอกว่า sometimes you have to change your principle to win บางครั้งถ้าต้องการจะชนะอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นหรือเปลี่ยนแบบ รูปอะไรบางอย่างบ้างอ่ะแบบอย่างลิเวอร์พูลเนี่ย เล่นเจอมาดริดก็พยายามเล่นแบบเนี้ยบุกใส่ pressing ใส่เขาบุกใส่ pressing ใส่เขากี่ครั้งต่อกี่ครั้งไม่เคยชนะ บางทีการถ้าอยากจะชนะมาดริดอาจจะต้องแบบ ยอมลดเกมรุกลงมาบ้างแล้วลองรับแล้วเล่นโต้กลับอะไรไหมอันนั้นก็คือสิ่งที่เขาก็บอกในเรื่องของแท็กติกส่วนหนึ่งนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็โดยส่วนตัวของโค้ชแองนะรู้สึกว่า ต่อให้เราเปลี่ยนวิธีการเล่นไปเล่นรับ ผมว่าเราก็โดนมาดริดอยู่ดีว่ะ มาดริดก็มีคุณภาพดีนิ่งคม world class มากกว่าแล้วก็สามารถเจาะประตูลิเวอร์พูลได้อยู่แล้วอย่างลูกแรกชัดเจนว่า ขนาดเรายืนกันเป็นแผงเลยเขายังยิงประตูได้ ใช่ไหมฮะ นั่นแหละครับ อ่ะแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าคนที่ยังมีความหวังในหัวใจก็ไปลุ้นในเกมเล็กที่2เอามันยากผมว่าอันนี้ยากกว่าตอนที่ชนะบาร์ซ่า 4-0 เพราะวันนั้นภารกิจมันคือการกลับมาเล่นในแอนฟิลด์นัดที่2แต่อันเนี้ยมันเป็นการไปเล่นนัดที่2ที่บ้านคู่ต่อสู้มันยากกว่าทวีคูณ ไม่รู้ว่าทำได้ไหมแต่รู้แค่ว่ายากกว่า เอาเกมพรีเมียร์ลีกก่อนดูโปรแกรมหน่อยนัดหน้านะครับเกมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้คู่ดึกสุดเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับไปเยือนบ้านคริสตัลพาเลซที่เซลเฮิร์สพาร์คส่วนเกมกับมาดริดเนี่ยโอ้วันที่16มีนาคมเลยกลางเดือนหน้า นะ ค่อยว่ากันใหม่ นะครับ มาดูกันที่ ประเด็นที่น่าสนใจที่ผมคัดมาฝากในวันนี้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนใครที่เจ็บคอไอมีเสมหะอย่าลืมยาแก้ไอตาหันตีส่วนใครที่เป็นกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้ออย่าลืมยาธาตุตาจอมทองแก้กรดไหลย้อนสามารถ ไปซื้อได้ที่ร้านขายยาทั่วไปหรือสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนี้นะครับฝาก ผลิตภัณฑ์ยาจากห้างขายยาจอมทองด้วยนะครับอย่าลืมสมาร์ทแมทนะครับพื้นที่สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินนะครับครบเครื่องหรูหราทนทานกันปวกกันน้ำขนาดหนากว่าแบรนด์อื่น6มิลลิเมตรสนใจซื้อที่ Home Pro กรุงเทพปริมณฑลนะครับทั่วประเทศเลยหรือไปที่เพจ Facebook ของ Smart Mat สั่งซื้อออนไลน์กันก็ได้นะครับ จะหลับอยู่แล้วนะครับ อ่ะมาดูกันที่จอห์น W. เฮนรี่ คือเมื่อวานนี้เอาโอเค ข่าวทุกๆคนน่าจะได้รับทราบไปแล้วว่าจอห์นเฮนรี่ย้ำว่าไม่ขายแต่กำลังคุยกับนักลงทุนอยู่ น่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ที่นักลงทุนจะมาลงทุนกับลิเวอร์พูลอ่ะอันนั้นก็คือเรื่องหนึ่งแต่ทีนี้เนี่ยพอจอยส์ นะครับพอจอยของ The Times เขียนเอาไว้ใน The Times เมื่อวานนี้เนี่ย ในข่าวของเฮนรี่เนี่ยแต่มันเป็นท่อนหนึ่งที่สำคัญมากๆเขาบอกว่า however นะ เป็นที่รับรองจาก FSG แล้วว่า FSG ไอ้โอ้ยแป๊บนึงนะ ผมหลอนไปหมดแล้วนะฮะนี่อันนี้นะเขาบอกว่า ลิเวอร์พูล เจ้าของลิเวอร์พูลนะครับ ก็คือ FSG เนี่ย ยังคงยืนยันชัดเจนว่าจะให้การสนับสนุนเจอร์เกนคล็อปอย่างเต็มที่แม้ว่าจะเจอซีซั่นที่ยากลำบากในซีซั่นนี้ก็ตามแล้วก็ he also said fund will be made available to make change to the squad นะครับ และ เจ้าของยังมีการพูดแล้วก็ confirm ด้วยว่าจะมีเงินทุน ก้อนใหญ่ในการให้เจอร์เกนคล็อปได้ช็อปในช่วงซัมเมอร์นี้ นี่คือสิ่งที่ทางพอจอยเขียนนะครับดังนั้นซัมเมอร์นี้ถ้าไม่มีอะไรบิดพลิ้วยังไงจอห์นเฮนรี่ กองเงินทุนไว้ส่วนหนึ่งแล้วล่ะให้เจอร์เกนคล็อป ได้ใช้ได้ถ่ายเลือดทีมหลายตำแหน่งเลยหลายคนเลยทีเดียวเหมือนกัน มาดูสีสันข่าวลือกันสักนิดหนึ่งจากอินดี้ไคล่านิวนะก็เป็นสื่อที่เราต้องกรองไว้ก่อนแต่เขาบอกว่าจากแหล่งข่าวที่เขาได้รับมาแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือเลยเขาบอกว่ากลุ่มทุน GIC Private Limited นะครับผมก็ลองไป search ดูว่ากลุ่มทุนอะไรเป็นกลุ่มทุนกองทุนสิงคโปร์ กองทุนความมั่งคั่งของสิงคโปร์นะครับ เนี่ย เขา ได้มีการเริ่มติดต่อสอบถามพูดคุยเบื้องต้นกับลิเวอร์พูลเข้ามาแล้วนะครับ อยากที่จะซื้อหุ้น อยากที่จะร่วมลงทุนย่อยกับลิเวอร์พูลนะครับ One of many invest firm who show interest นะครับ แล้วก็นี่คือหนึ่งในอีกหลาย ๆ กลุ่มที่ให้ความสนใจลิเวอร์พูล ในการร่วมลงทุนกับลิเวอร์พูลย้ำว่าตอนนี้มันคงไปในทิศทางที่ร่วมลงทุนและคงไม่ใช่การขายขาด แต่ว่าก็ดูซิว่าจะมีพลิกอะไรไหมนะในอนาคตนะครับ ทิ้งท้ายเรื่องราวของ มาคุส โคเชอร์นะครับ ก็เป็น Sporting Director นะของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ที่เมื่อวานนี้เดวิดออนสตีนบอกว่าลิเวอร์พูลสนใจอยากได้คนนี้มาเป็นหนึ่งในแคนดิเดตแล้วกันเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่ลิเวอร์พูลสนใจ เป็นการเปิดเผยชื่อจากนักข่าวดังอย่างเดวิดออนสตีนแต่วันนี้บิลสื่อในเยอรมันออกมาปฏิเสธ แต่ก็ไม่ได้เชิงปฏิเสธขนาดนั้นไม่ได้บอกว่าลิเวอร์พูลไม่ชอบไม่สนใจแต่บอกแค่ว่า no contract between ลิเวอร์พูลกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต คือมาคุสโคเชอร์เนี่ยเขาเป็นผอ.ของแฟรงก์เฟิร์ตไม่รู้เมื่อกี้ผมเบอร์ไปพูดเป็นผอ.ของทีมไหนไม่รู้นะผอ.กีฬาของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย ลิเวอร์พูลยังไม่ได้ติดต่อไม่ได้คุยอะไรกันใดๆทั้งนั้น ดังนั้น เขาก็ปฏิเสธแค่ว่ายังไม่ได้คุย แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธนี่ว่าเราไม่ได้สนใจโคเชอร์ ก็ติดตามกันต่อไปครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปนอนแล้วไม่ไหวแล้ว